สวัสดีครับ วันนี้ Red Devil Zone ขอนำเสนอ มัทไธส์ เดอลิกต์ความหวังแนวรับปีศาจแดง ประวัติของมัทไธส์ เดอลิกต์นะครับ มัทไธส์ เดอลิกต์ครับเป็นคนสัญชาติดัตช์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อายุ ยี่สิบสี่ ปี น้ำหนัก แปดสิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เส้นทางของมัทไธส์ เดอลิกต์นะครับ มัทไธส์ เดอลิกต์เกิดที่เมืองไลเดอร์ลอฟ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเนเธอร์แลนด์ ก่อนที่ในเวลาต่อมาพ่อและแม่ของเขาจะย้ายมาอยู่ที่เมืองอับเกา เมืองที่อยู่ทางใต้ของอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ เริ่มแรกเดอลิกต์ไม่ได้เริ่มเล่นฟุตบอลเป็นกีฬาชนิดแรกในชีวิต เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆ แต่มันเป็นเทนนิสต่างหาก ซึ่งเจ้าตัวได้รู้จักกับมันตอนอายุห้าขวบ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเล่นไปเล่นมาเทนนิสจะไม่ใช่กิจกรรมหรือกีฬาที่เดอลิกต์ชื่นชอบมากสักเท่าไหร่นัก ก่อนที่วันหนึ่งเพื่อนในชั้นเรียนของเขาชักชวนให้เขาไปรู้จักกับเกมหวดลูกหนัง ซึ่งมันก็ทำให้เดอลิกต์ชอบมากๆ จนแทบจะทุกวันนี้ และได้เข้าไปอยู่ในชมรมฟุตบอลของโรงเรียนด้วย หลังจากนั้นเดอลิกต์ก็ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ในท้องถิ่นของอับเกา และใช้เวลาฝึกฝนฝีเท้าอยู่เป็นเวลา สาม ปี และเมื่อถึงอายุ เก้า ขวบ เขาก็ได้รับความสนใจจากแมวมองของทีมเยาวชนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แบบเดียวกับที่พวกเขามองยูเลียนทิมเบอร์ และสวนแบทแมนกองหลังในรุ่นรุ่นเดียวกัน เดอลิกในวัย เก้า ขวบ ได้ขยับขยายจากทีมท้องถิ่นมาอยู่กับทีมเยาวชนที่โด่งดังมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แต่ในขณะนั้นเดอลิกไม่ได้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาก่อน แต่กลับเล่นในตำแหน่งของกองกลางตัวรุก จนถึงอายุ สิบห้า ปี ปราการหลังชาวดัตช์ลงเล่นให้กับเยาวชนทุกรุ่นของอาแจ็กซ์ก่อนที่จะได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกในปี สองพันสิบห้า ด้วยวัยเพียง สิบหก ปีเท่านั้น ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด จะได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกในเกมดัตช์คัพพบกับวิลเลมทู แถมยังทำประตูได้ด้วยวัยแค่เพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ในฤดูกาลเดียวกัน มัทไธส์ เดอลิกต์เป็นกำลังสำคัญในการพาอาแจ็กซ์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกอีกด้วย ก่อนที่จะพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สองประตูต่อศูนย์ แถมเขายังได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นครั้งแรกกับทีมชาตินับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง และในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเดอลิกต์เลยก็ว่าได้ เพราะในขณะนั้นเขาเป็นกัปตันของอาแจ็กซ์ไปแล้ว และก็พาทีมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีและดัตช์คัพ แถมยังทำผลงานได้ดีเกินคาดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่ไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนที่จะพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงท้ายเกมแบบสุดช็อก และด้วยผลงานทั้งหมดทั้งมวลทำให้เดอลิกต์ได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลหรือเรียกว่าโกลเด้นบอยไปครอง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆ เนื่องจากไม่ค่อยมีนักเตะกองหลังที่ได้รับรางวัลแบบนี้สักเท่าไหร่ เช่นเดียวกับบัลลังก์ดอร์ ต่อมาเดอลิกต์ก็ได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ทั่วยุโรป ก็ได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสในซีเรียอาอิตาลี แล้วพาทีมคว้าแชมป์สกูเดตโต โคปาอิตาเลีย และอิตาเลียนซูเปอร์คัพได้อย่างละหนึ่งสมัย ก่อนที่จะย้ายมาคุมแนวรับให้กับบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม นัดทุกรายการ ทำไป ห้า ประตู สอง แอสซิสต์ พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกากับเยอรมันซูเปอร์คัพอย่างละหนึ่งสมัย สถิติของมัทไธส์ เดอลิกต์กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลที่ผ่านมา ลงเล่น สามสิบ นัด ซัดไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ และก็ได้ใบเหลืองไป ห้า ใบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นกองหลังที่จ่ายบอลได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ซึ่งเรื่องการตัดบอลไม่ต้องพูดถึง เขาอยู่ในระดับอ๋องอยู่แล้ว ความสามารถในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร เขาจะไม่เข้าพรวด โฉงฉาง เป็นสายดักบอลอ่านเกมคู่ต่อสู้ คิดเล่นๆนะครับ หากมัทไธส์ เดอลิกต์กลับมาจับคู่กับลิซานโดมาร์ติเนส คนหนึ่งป้องกันลูกบน ตัดเกม อีกคนหนึ่งป้องกันลูกล่าง ได้เป็นอย่างดี อาจตอบโจทย์ เพราะก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งล่อเป้าได้ง่าย ปัญหากองหลังแก้ไม่ตก ในฤดูกาลที่แล้ว สลับกันลงกว่า สิบ คู่ ตัวหลักเจ็บ ขาดแคลนตัวเล่น จนต้องไปใช้บริการดาวรุ่งอย่างวิลลี่คัมบาล่ามาแล้วด้วยซ้ำ หวังว่ามัทไธส์ เดอลิกต์สามารถเข้ามาช่วยยกระดับเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ หากมีความคิดเห็นเชิญแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากชอบข่าวสารที่ทาง Red Devil Zone นำเสนอ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมยอยุง Red Devil Zone ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ